การที่ปัญหาการเรียกรับสินบนใบขออนุญาตก่อสร้างไม่สามารถแก้ไขให้หมดไปได้ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะไม่ได้เกิดจากต้นตอเพียงหนึ่งเดียวครับ แต่เป็นผลลัพธ์ของหลายปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น เริ่มจากโครงสร้างของระบบราชการที่ยังคงรวมศูนย์อำนาจไว้กับเจ้าหน้าที่กลุ่มเล็กๆ โดยเฉพาะในขั้นตอนการพิจารณาอนุญาต เจ้าหน้าที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ว่างานจะเดินหรือไม่เดิน และนั่นย่อมเปิดทางให้เกิดการใช้อำนาจในทางที่มิชอบได้ง่าย ปัจจัยอีกด้านหนึ่งก็มาจากแรงจูงใจทางเศรษฐกิจครับ ทั้งในฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐที่มองว่าเงินใต้โต๊ะคือรายได้พิเศษที่ไม่มีใครตรวจสอบ และฝั่งผู้ประกอบการที่มองว่าการจ่ายเงินคือทางลัดให้โครงการเดินหน้าได้เร็วขึ้น ในโลกที่ต้นทุนเวลามันแพงขึ้นทุกวัน นอกจากนี้ช่องว่างในกฎหมายและระเบียบปฏิบัติก็เป็นอีกเหตุผลสำคัญ โดยเฉพาะในกรณีที่เปิดโอกาสให้ผู้ยื่นคำขอสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรง ทำให้เกิดการเจรจาต่อรองผลประโยชน์แบบลับๆได้ง่าย โดยไม่มีระบบกำกับหรือบันทึกกระบวนการไว้ให้ตรวจสอบได้ในภายหลังเลยครับ ขณะเดียวกันระบบการยื่นคำขอที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็ยังขาดความโปร่งใส ไม่มีระบบเรียลไทม์ให้ประชาชนตรวจสอบได้ว่าเรื่องอยู่ที่ใคร ใช้เวลานานเท่าไหร่ และเกิดปัญหาตรงไหน กระบวนการทั้งหมดจึงกลายเป็นพื้นที่ปิด เอื้อให้ใครบางคนใช้ประโยชน์ได้อย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือเจ้าหน้าที่บางคนกล้าทุจริต เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยง เพราะว่าแม้จะถูกร้องเรียนก็ใช่ว่าจะถูกลงโทษครับ หลายครั้งไม่มีใครตรวจสอบ หากถูกชี้มูลความผิดก็อาจจะหลุดรอดในกระบวนการต่อสู้คดี เพื่อลดแรงจูงใจและอุดช่องโหว่ที่เกิดจากปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมด ปปช.ได้เสนอแนวทางให้เร่งพัฒนาระบบขออนุญาตก่อสร้างผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลดโอกาสในการเรียกรับผลประโยชน์ และทำให้ขั้นตอนต่างๆ สะดวกและโปร่งใสมากขึ้น รวมทั้งเสนอให้ดึงผู้ตรวจเอกชนหรือที่เรียกว่า Third Party Inspector เข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบตั้งแต่ก่อนก่อสร้าง ระหว่างก่อสร้าง และหลังก่อสร้าง ตลอดจนเสนอให้มีระบบแจ้งเบาะแสที่ใช้งานได้จริง และปลอดภัยสำหรับคนแจ้ง ไม่ใช่แค่เปิดช่องให้ร้องเรียน แต่ต้องมีมาตรการคุ้มครองพยาน มีรางวัลตอบแทน และให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ในองค์กรครับว่า ถ้าเจอการทุจริตต้องแจ้งยังไง สิทธิ์ของตัวเองคืออะไร